สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมรถ MG ZS นะครับผม ตัวนี้ใส่ล้อเป็นขอบ 18 นิ้วนะ รัดด้วยยาง 235 50 นะครับ ลูกค้ามีการบ้านว่าอยากได้ยางอ้วนๆหนาๆเต็มๆนะครับ ไม่โหลดนะครับ ขับรถงานใช้งานหนักนะครับ ก็เลยจัดยางเป็นตัวใหญ่ให้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูตัวล้อนะ คันนี้ล้อเป็นสเปคขอบ 18 กว้าง 8 หน้า 8 หลัง 9 ออฟ 35 นะครับ ล้อจะไม่ล้นเลยนะ นี่นะครับ ล้อหลังก็กว้าง 9 แล้วนะครับ ไม่ล้นนะ ตัวนี้เป็นป้ายแดงออกศูนย์เลยนะครับ ผมเดินให้ดูรอบคันเลยดีกว่า คันนี้เดิมเลยนะครับ ไม่ได้โหลดนะครับ เปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับ ลูกค้าอยากได้ยางใหญ่ๆเลยนะ จัดให้อ้วนๆเลยนะครับ fitment ตอนนี้สวยมากเลยนะครับ ขับเดิมๆไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือเนี่ยครับสอดไปที่ล้อหน้านะครับ ตัวนี้ใส่เป็นยาง 235 50 เลยนะ ลองดูนะครับ ความสูงตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ 3 นิ้วมือผมนะครับ 3 นิ้วมือผมเลยนะครับ ที่สามารถสอดนิ้วมือได้นะครับ นี่คือล้อด้านหน้านะ ไปดูล้อด้านหลังนะครับ ล้อด้านหลังก็เดิมๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอามือสอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้สอดได้4นิ้วมือนะครับ ด้านหน้า3นิ้วมือ ด้านหลัง4นิ้วมือผมนะครับ เป็นยาง235 50 18นะครับ ยางใหญ่มากนะ ใช้งานได้สบายเลยนะครับ ล้อเป็นสเปคขอบ 18 กว้าง 8 หลัง 9 นะครับ ออฟ 35 ยาง 235 50 นะครับ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆนะ ไปดูล้อต่อดีกว่านะครับ มาต่อที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อลาย BBS LM นะครับ เป็นสี Hyper Black สเปค5รู100นะครับ สามารถใส่ได้กับพวก อันติส MG ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อหน้านะครับ จะเป็นสเปคกว้าง 8 นะครับ ออฟ 35 นะครับ ออฟเซ็ตจะประมาณ ให้ดูล้อหน้าก่อนนะ ออฟเซ็ตอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ตรงเนี้ยออกมา ประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ สีจะเป็นสี Hyper Black นะ สีมันจะเหลือบๆ แล้วก็จะมีสติ๊กมีฝาแดงให้นะครับ ตัวนี้มีแต่ฝาแดงนะครับ ฝาดำไม่มีนะ เป็นรหัส LM นะครับ ก้ามปูนะครับ มีหมุดให้นะ เดี๋ยวไปดูล้อหลังกันนะครับ ล้อหลังจะเป็นตัวออฟลึกนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวกว้าง 9 นิ้วออฟ 35 นะครับ ตัวนี้จะมีออฟออกมาอยู่ประมาณเกือบ 3 นิ้วเลยนะครับ ตรงเนี้ย เกือบ 3 นิ้วนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ออฟเซ็ตต่างกันนะครับ รัดด้วยยาง 235 50 18 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Kumho PS31 นะ รหัส PS31 นะครับ ดอกยางก็จะเป็นสปอร์ตนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ลายจะเป็น sport rotation นะครับ ตัวนี้มี rim guard ป้องกันขอบล้อให้นะครับ อย่างน้อยก็โดนยางขอบยางตรงนี้จะแข็งแรงนะครับ มี ลวดหลายชั้นนะครับ ส่วนตัวล้อก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับล้อพร้อมยางชุดนี้ 30,000 นิดๆนะครับ ตัวล้อเปล่าอยู่ที่ 18,000 บาทนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ไปชมรถต่อนะ โอเคนะครับ ก็ลองเอาไว้ดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อใส่กับตัว MG Altis ล้อตัวนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ มี MG อยู่นะครับ อยากได้ล้อสไตล์ประมาณนี้หรือสีดำ ตัว RS05 RR ก็มีทำ5รู100นะครับ โอเค สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ